ครูบาบุญชุ่มแสดงธรรมครั้งแรกเป็นเวลา 6 ชั่วโมงครึ่ง หลังออกจากถ้ำครบ 3 ปี 3 เดือน 3 วัน พุทธศาสนิกชนแห่ร่วมบุญท่วมท้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่ครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร พระเกจิดังแห่งล้านนา ได้ออกจากถ้ำในรัฐฉานประเทศเมียนมา เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมา หลังจากอยู่ในถ้ำครบ 3 ปี 3 เดือน ตามที่ได้เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุด Facebook ของวัดป่าแดงน้อย อำเภอแม่สาย ได้โพสต์ภาพครูบาบุญชุ่ม ออกแสดงธรรมครั้งแรกที่ประเทศเมียนมา โดยมีศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชน มาร่วมฟังธรรมกันอย่างมืดฟ้ามัวดิน โดยระบุข้อความว่า มวลมหาชน ผู้เลื่อมใสศรัทธา 100,000 กว่าคน รอชมบารมี และฟังพระธรรมเทศนา พระครูบาพ่อบุญชุ่ม ญาณสังวโร ณ ถ้ำเมืองแก๊ด ประเทศเมียนมา ในโอกาสบำเพ็ญสัจจะบารมีในถ้ำเมืองแก๊ด ครบ 3 ปี 3 เดือน 3 วัน วันอาทิตย์ที่ 1 สิงหาคม 2565 จับเวลาที่ครูบาพ่อแสดงธรรม 6 ชั่วโมงครึ่ง นอกจากนี้ยังระบุอีกว่า ขณะที่พระครูบาพ่อบุญชุ่มได้แสดงพระธรรมเทศนาอยู่นั้น ท่านได้เมตตาเล่าถึงเรื่องมวยผมที่ม้วนเป็นจุกมีรูปคล้ายนก ทำให้ประชาชนที่เลื่อมใสต่างเข้ามาสาธุ อนุโมทนาบุญกันอย่างเป็นจำนวนมาก โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมา หลังจากที่พระครูบาบุญชุ่มได้ออกจากถ้ำเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม จากนั้นได้ปลงผมจุดแม่น้ำลิ่มและแม่น้ำรูที่ไหลมาบรรจบกัน โดยมีพระสงฆ์เมียนมาและคณะศิษยานุศิษย์ติดตามไปจำนวนมาก ต่อมาเวลา 15 นาฬิกา พระครูบาบุญชุ่มได้ออกมาที่หอไม้สัก บริเวณหอเจดีย์ 7 ชั้น พระครูบาได้เริ่มเทศนาธรรมให้กับศิษยานุศิษย์และศรัทธามหาชนจำนวนมาก ที่มานั่งรออยู่บริเวณหน้าหอไม้สักได้รับฟัง โดยคณะศรัทธามหาชนที่นั่งเปล่งเสียงคำว่า สาธุ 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 ตลอดเวลา จนถึงเวลา 20:30 น.พระครูบาจึงยุติการเทศนาธรรมะ ก่อนหน้านี้มีพุทธศาสนิกชนและพลังศรัทธามหาชนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในเมียนมา อาทิ ชาวไทยใหญ่ อาข่า ลาหู ปะลอง ที่เลื่อมใสศรัทธาในวัดปฏิบัติของพระครูบาบุญชุ่ม เข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นบริเวณหน้าถ้ำกันหลายหมื่นคน เข้าแถวรอต้อนรับเป็นระยะทางยาวกว่ากิโล ก่อนพระครูบาบุญชุ่มจะปลงผม นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมอื่นๆ ซึ่งคณะศรัทธาได้จัดถวายอาทิ การฟ้อนรำชนเผ่าต่างๆ เป็นต้น ทั้งนี้มีรายงานว่า พระครูบาบุญชุ่มจะอยู่ที่หอเจดีย์7ชั้น ถ้ำเมืองแก้2วัน หลังจากนั้นจะเดินทางไปที่วัดนากองมู เมืองโตน จังหวัดเมืองศาสตร์ เพื่อไปร่วมพิธีใส่ใจพระธาตุประมาณวันที่ 5 สิงหาคม จะเดินทางไปเข้าพรรษา เป็นการเข้าพรรษาหลังในวันแรม1ค่ำเดือน 9 แล้วจะไปออกพรรษาในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ที่วัดพระธาตุดอนเรือง บ้านปางสา เมืองพง จังหวัดท่าขี้เหล็ก ขณะที่พลเอกสุทัศน์จารุมณี ประธานมูลนิธิดอยเวียงแก้ว ได้เปิดเผยว่าขณะนี้มูลนิธิกำลังดำเนินงานก่อสร้างศาลาการเปลี่ยน บุญเมตตามหาลาภ พระวิหารบุญชุ่มรัตนปุรีศรีธรรมราชา และกุฏิถ้ำหินเทียมบนเกาะกลางน้ำ ภายในวัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว ให้แล้วเสร็จปลายปีนี้ เพื่อไว้รองรับคณะศรัทธาที่มาร่วมแสดงมุทิตาจิตในระหว่างวันที่ 7 ถึง 9 มกราคม 2566 ซึ่งพระครูบาบุญชุ่มจะมาปฏิบัติธรรมและโปรดศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนคนไทยหลังจากเดินทางเข้ามาประเทศไทย